ณ กรุงลงกา
เจ็บใจยิ่งนัก รบกี่ครั้งก็แพ้ จะไม่มียักษ์ตนใด ที่จะเอาชนะพระรามได้เลยอย่างนั้นเหรอ โอ้จริงสิ เรายังมีไมยราพที่เก่งกล้าวิชาอาคมอยู่นี่นา นนยวิก วายุเวก เจ้าจงไปเชิญไมยราพมาเดี๋ยวนี้
พะยะค่ะ
ยะยะค่ะ
ท่านเรียกข้ามาพบ มีธุระกับข้าอย่างนั้นหรือ
พระรามได้ฆ่าสหายยักษ์ของเรา ข้าไม่อาจทนดูได้อีกต่อไปแล้ว
น้อย พระรามมันช่างเลวทรามยิ่งนัก หัวใจของพระราม ข้าจะเป็นคนขยี้มันเอง
ก่อนที่จะไปลักพาตัวพระราม ไมยราพได้ฝันว่ามีพระจันทร์ส่องสว่างไสวในนภา แต่ทันใดนั้นมีดาวดวงหนึ่งสว่างไสวกว่าเข้ามาแทนที่ และโหรหลวงได้ทำนายไว้ว่าเป็นฝันที่ไม่ค่อยดีนัก ดาวดวงเล็กนั้นหมายถึงไวยวิก จะได้ขึ้นครองนครบาดาลแทนพระองค์ ไมยราพจึงตัดสินใจจับไวยวิกมากักขังไว้ ณ พลับพลา
เมื่อคืนข้าได้ฝันประหลาด ข้าได้ฝันเห็นราหูมาบดบังพระอาทิตย์ และสามารถคว้าดวงอาทิตย์ไปได้ ฝันเช่นนี้มีความหมายว่าอย่างไร
จากความฝันที่พระองค์ว่านั้น ข้าทำนายว่าจะมีพญายักษ์ไมยราพหมายจะเอาชีวิตของพระองค์พะยะค่ะ
แล้วข้าควรทำอย่างไรดีล่ะ
ข้าขออาสา ข้าจะอมพลับพลาของพระองค์ไว้ จะไม่มียักษ์ตนใดเข้ามาทำร้ายพระองค์ได้
เป็นความคิดที่ดีนะ งั้นเชิญเจ้าดำเนินการได้เลย
ทันใดนั้นเองหนุมานได้ขยายร่าง
โอม ขยายร่าง
แบบนี้อุ่นใจแน่นอน
ไมยราพได้แอบมาที่พลับพลาในเวลาค่ำคืน
อยู่ตรงนั้นเองสินะ <laughs> ดีละ กล้องยาสะกดจงมา นี่คือยาเป่ากล้องล่องหน ที่สามารถสะกดได้ทั้งกองทัพ ทีนี้ล่ะ พระรามเสร็จข้าแน่
หนุมานและทั้งกองทัพของพระรามก็ได้หลับไป
ช่างง่ายได้เสียจริงๆ ฮ่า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  งั้นข้าขอรับตัวพระรามไปก่อนละนะ
หนุมานและกองทัพได้ตื่นมาในตอนเช้า
ทำไมข้ารู้สึกมึนหัวจัง เฮ้ย พระรามได้หายไปแล้ว ท่านพี่แพทย์ข้าจะไปช่วยพระรามได้อย่างไร
เจ้ามายาลาบ มันคงใช้กล้องเป่ายาให้พวกเราหลับแน่ๆเลย
แล้วป่านนี้ท่านพี่พระรามจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่รู้
มันจะต้องนำพระรามไปยังเมืองบาดาลเป็นแน่แท้เลย
งั้นหนุมาน เจ้าจงรีบไปช่วยพระรามเดี๋ยวนี้เลย
พะยะค่ะ
หนุมาน เจ้าจงลงไปที่แม่น้ำ ลอดผ่านก้านบัวลงไป เจ้าก็จะพบกับเมืองบาดาล
ได้เลย งั้นข้าขอตัวก่อนละ
ณ สระบัว
โอ้โห นี่คงเป็นดอกบัวที่ท่านพิเภกบอกสินะ โอ้
เจ้าเป็นใคร จงออกไปเดี๋ยวนี้
ข้ากำลังจะไปเมืองบาดาล เจ้าจะให้ข้าผ่านไปได้ไหม
ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าไปเมืองบาดาลได้หรอก
หนุมานกับมัจฉานุก็ได้ต่อสู้กัน มัจฉานุไม่ยอมแพ้สักทีจนกระทั่ง
ช้าก่อน ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าไปไหนทั้งนั้น
เจ้าลิงน้อยนี่เป็นใครกัน ลองถามดูหน่อยดีกว่า เจ้าหนู เจ้าเป็นใคร มีนามว่าอย่างไร
ข้าชื่อมัจฉานุ เป็นบุตรของนางสุพรรณมัจฉา ส่วนพ่อแท้ๆของข้านั้นคือหนุมาน
อ๋อ ข้าคือหนุมาน ที่แท้เจ้าก็คือลูกของข้านี่เอง
อย่ามาโกหกข้านะ พ่อของข้าสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ เจ้าทำได้หรือเปล่าล่ะ
ข้าจะแสดงให้เจ้าดูเดี๋ยวนี้แหละ
หนุมานก็ได้แสดงฤทธิ์หาวเป็นดาวเป็นเดือนให้กับมัจฉานุได้เห็น
เขาคือพ่อของข้าจริงๆด้วย ท่านพ่อ ข้าผิดไปแล้ว โปรดให้อภัยข้าด้วยเถิด
ข้าไม่โกรธเจ้าหรอก เจ้าทำไปด้วยความไม่รู้เท่านั้น แต่ตอนนี้ข้าจะต้องไปกำจัดเจ้ามายราบ เจ้าพอจะช่วยข้าได้ไหม
ขออภัยด้วยท่านพ่อ ไมยราพได้เลี้ยงดูข้ามา ข้าไม่สามารถเนรคุณต่อท่านไมยราพได้
เจ้าช่างเป็นเด็กกตัญญูเสียจริง แต่ถึงเวลาที่ข้าจะต้องออกเดินทางแล้วล่ะ
ณ เมืองบาดาล
นั่นมันตัวอะไรน่ะ งูยักษ์หน้าด่านกันนั้นหรือ
ทันใดนั้นเอง ได้สู้กับงูยักษ์หน้าด่านจนชนะ
นี่คงเป็นเมืองบาดาลสินะ โอ้ ตรงนั้นมีผู้หญิงอยู่ด้วย ตามไปดูหน่อยดีกว่า
พรุ่งนี้ไวยวิกลูกของข้าจะถูกไมยราพประหารแล้ว ข้าควรทำอย่างไรดี
ข้าสามารถช่วยท่านได้นะ
อุ๊ย เจ้าเป็นใครกัน
ข้าคือหนุมาน ข้ามาที่นี่ก็เพื่อจะช่วยพระรามจากเงื้อมมือของไมยราพ
ข้าชื่อพิรากวน ข้าเป็นพี่สาวของไมยราพ ตอนนี้ไมยราพมันกำลังประหารพระรามพร้อมกับไวยวิกลูกของข้า
ข้าจะช่วยวัยวิกลูกของท่านเอง แต่ท่านจะต้องพาข้าเข้าเมืองให้ได้เสียก่อน
ภายในเมืองมีทหารมากมาย เจ้าจะเข้าไปได้อย่างไรกัน
ข้าจะแปลงกายเป็นใยบัว แล้วเกาะสบายของท่านเข้าไป พวกทหารไม่มีทางรู้แน่นอน โอ้เงื้อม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 แปลงร่างเป็นใยบัว
พิลากวนก็สามารถพาหนุมานเข้ามาในเมืองบาดาลได้
หนุมาน เจ้าออกมาได้แล้วล่ะ
ข้าขอบคุณท่านมากที่ช่วยพาข้ามาที่นี่
ตอนนี้ไมยราพได้ขังพระรามไว้ที่ดงตาลท้ายเมือง เจ้าจงไปช่วยพระรามเถิด
งั้นข้าไปก่อนละนะ แล้วข้าจะรีบกลับมาช่วยท่าน
หนุมานได้เจอพระรามและได้ช่วยออกมาจากดงตาลท้ายเมืองจนมาถึงสระบัว ณ สระบัว พระรามสลบอยู่
เพียงเท่านี้ พระรามก็ปลอดภัยแล้วล่ะ
ไมยราพก็ขึ้นมาจากเมืองบาดาลโดยไม่รู้ตัว แล้วเจอหนุมานกับพระราม
อยู่นี่เอง ข้าไม่ยอมให้เจ้าหนีไปไหนได้หรอก
เจ้าคือไมยราพสินะ ข้ากำลังจะไปกำจัดเจ้าอยู่พอดี
ถ้าอย่างนั้นเจ้าจะรออะไรอยู่อีกล่ะ หนุมานเข้ามาได้เลย
ได้ ข้าจะรีบเข้าไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
หนุมานกับไมยราพก็ได้ต่อสู้กัน จนถึงเย็นทั้งสองฝ่ายก็เหนื่อยมาก ไมยราพก็มีข้อเสนอให้หนุมานตัดสินกันด้วยวิธีอื่น
นี่พวกเราก็สู้กันมานานแล้วนะ ข้าว่าพวกเรามาตัดสินกันด้วยวิธีอื่นดีกว่า
ได้สิ
ต้นตาลจงมาให้ผลัดตีกันคนละสามที ถ้าใครคนใดคนหนึ่งทนไม่ไหว หรือตายก็ถือว่าแพ้ไปดีไหมล่ะ
ได้เลย
ไมยราพได้เป็นคนเริ่มตีหนุมานก่อนสามที แต่หนุมานก็ฟื้นขึ้นมาได้ แค่มีลมพัดมา พอถึงตาหนุมานก็ได้ตีไมยราพด้วยต้นตาลสามที ไมยราพก็ไม่ตายเหมือนกัน แค่ร่างแยกส่วนเท่านั้น และใช้เวลาไม่กี่นาทีในการคืนร่างเดิม จนนางพิรากวนได้มาเห็นจึงได้บอกความลับของไมยราพ
หนุมาน ข้ามีเรื่องสำคัญจะบอกเจ้า
นั่นนางพิรากวนนี่นา
ไมยราพเป็นอมตะ เพราะมันถอดหัวใจไว้ที่แมลงภู่
ถ้าอย่างนั้นข้าควรทำอย่างไรดีล่ะ
เจ้าจะต้องไปเขาตรีกูฏแล้วกำจัดแมลงภู่ตัวนั้น ไมยราพจะสิ้นใจในทันที
ได้เลย ข้าจะไปที่เขาตรีกูฏเดี๋ยวนี้ล่ะ
พลังของข้ากลับมาแล้ว เจ้ายอมแพ้ข้าอย่างโดยดีเถิดหนุมาน ฮ่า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 
ข้าไม่ยอมแพ้เจ้าหรอกนะ โอ้ ขยายร่าง
หนุมานได้ขยายร่างแล้วใช้เท้าข้างหนึ่งเหยียบไมยราพไว้ไม่ให้หนีไปไหน แล้วใช้มือเอื้อมไปจับแมลงภู่ที่เขาตรีกูฏ
ตอนนี้หัวใจเจ้าอยู่ในมือของข้าแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิ ได้โปรดอย่าฆ่าข้าเลย
เพื่อช่วยพระราม ข้าจำเป็นจะต้องฆ่าเจ้าทิ้งซะ
หนุมานก็ได้กำจัดแมลงภู่ไมยราพก็ได้สิ้นใจในที่สุด หลังจากที่ไมยราพได้สิ้นใจ หนุมานได้ให้ไวยวิกเป็นเจ้าแห่งเมืองบาดาลแทนไมยราพ ส่วนทางด้านพระรามก็ได้กลับพลับพลาอย่างปลอดภัย